มาต่อกันที่สาวสวยอย่างแจ๊สซี่นะคะ ที่ตัดสินใจค่ะ เปลี่ยนเส้นทางจากนางแบบมาเป็นนางงามแบบเต็มตัวค่ะ ได้รับการแต่งตั้งเป็น Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอน 2023 อย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับแจ๊สซี่ กิระนา ซึ่งเคยผ่านผลงานนางแบบมาอย่างโชกโชนเลยค่ะ และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสายสะดือในวงการนางงามของเธอ ซึ่งแจ๊สซี่ก็ยอมรับว่ายังใหม่ในเส้นทางนี้นะคะ แต่จะใช้ประสบการณ์การทำงานทั้งหมดที่มี มาสู้เพื่อคว้ามงใหญ่ระดับประเทศค่ะ
รู้สึกว่าทุกคนในแวดวงนางงามคือต้อนรับเจสซี่ได้ดีมากๆ อยากจะขอบคุณ เพราะว่าเจสซี่ก็ยังใหม่อยู่สำหรับวงการนางงาม แต่อาจจะด้วยความคิดหรือประสบการณ์ในวงการบันเทิง ที่ก็ผ่านอะไรมาแหละ มันช่วยให้เจสซี่โตขึ้น แล้วก็มีความคิดมากขึ้น ดังนั้นเจสซี่เลยมองว่าเวที Miss Universe Thailand ไม่น่ากลัว ไม่กดดันเลยค่ะ พร้อมมากๆค่ะ เหลือแค่รับมงอย่างเดียวค่ะตอนนี้